ทุกคนทราบหรือไม่ครับว่าน้ำตาลแล้วก็สารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลอะไรที่มีอันตรายมากกว่ากัน วันนี้เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังครับ สารให้ความหวานก็คือสารที่ให้รสสัมผัสที่หวานสามารถนำไปใช้เป็นองค์ประกอบในการประกอบอาหารแล้วก็ผสมเครื่องดื่มได้ครับสารให้ความหวานเนี่ยหลักๆก็จะมี2แบบด้วยกันนะครับแบบที่1ก็คือสารให้ความหวานที่ให้พลังงานแบบที่2ก็คือสารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงานสารให้ความหวานที่ให้พลังงานเราก็จะแบ่งได้เป็นอีก2แบบครับแบบที่1ก็คือสารให้ความหวานชนิดกลุ่มของน้ำตาลนะครับอย่างเช่นกลูโคสซูโครสฟรุกโตสที่เป็นองค์ประกอบใหญ่ๆอยู่ในนมแล้วก็น้ำตาลทรายแล้วก็ผลไม้ต่อมาก็จะเป็นสารให้ความหวานที่เป็นแอลกอฮอล์ของน้ำตาลครับผมเช่นไซลิทอลซอร์บิทอลพวกนี้เนี่ยจะให้พลังงานที่ต่ำกว่ามีอัตราการดูดซึมและอัตราการย่อยสลายที่น้อยกว่าครับส่วนในอีกแง่หนึ่งก็คือสารให้ความหวานที่ไม่ให้พลังงานเลยเราก็จะแบ่งได้เป็น2แบบนะครับ1ก็คือสารให้ความหวานที่สังเคราะห์ออกมาพวกนี้ก็จะมีหลายอย่างตั้งแต่ตัวของแอสปาร์แตมอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นสารให้ความหวานที่มาจากธรรมชาติหลักๆก็จะมี2ตัวก็คือหญ้าหวานกับสารสกัดจากหล่อฮังก้วยหรือสารสกัดจากมังฟรุตสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลก็ยังคงให้รสชาติที่หวานอยู่ดังนั้นแล้วคนที่ได้รับสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลก็จะยังคงติดรสหวานอยู่เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าคนที่กินแล้วเนี่ยจะติดรสหวานไหมก็ต้องตอบว่าจริงครับมีงานวิจัยหลายชิ้นที่รองรับว่าการกินสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลไม่ได้เพิ่มความอยากอาหารอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติผลเสียหลักๆที่เรามักจะกลัวกันก็จะมีทั้งหมด3อย่าง1ก็คือเรื่องของโรคมะเร็ง2ก็คือเรื่องของโรคเบาหวาน3ก็คือสิ่งที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้คือมันไปทำลายเชื้อแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้หรือเปล่าเราก็ต้องบอกก่อนครับว่าในเรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยเป็นความเชื่อมายาวนานว่าในกลุ่มของขัณฑสกรมันจะทำให้เกิดโรคมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะหรือเปล่าในปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่เชื่อแล้วครับว่ามันเกิดขึ้นจริงเพราะงานวิจัยที่ออกมาถ้าเกิดจะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ส่วนใหญ่แล้วจะต้องเป็นงานวิจัยที่ทำในสัตว์ทดลองซึ่งจะใช้ปริมาณที่ค่อนข้างมากเช่นปริมาณที่เป็นพิษต่อร่างกายเลยในเรื่องของโรคเบาหวานมันมีงานวิจัยออกมามันสามารถที่จะใช้ในการลดน้ำหนักสามารถที่จะใช้ในการลดระดับน้ำตาลในกระแสเลือดได้จริงมันเป็นงานวิจัยที่ทำเทียบสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลกับการกินน้ำตาลเพิ่มเติม ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราจะไม่กินน้ำตาลเพิ่มเติมแล้วการใช้สารทดแทนความหวานไม่มีความจำเป็นและก็ไม่ควรจะต้องใช้ครับสุดท้ายในเรื่องของการที่กินลงไปเยอะๆจะทำให้แบคทีเรียชนิดดีทำงานได้ไม่เต็มที่หรือตายไปหรือเปล่าคือเราต้องใช้ในปริมาณมากซึ่งโดยปกติแล้วคนเราเนี่ยจะไม่สามารถกินได้มากในขนาดนั้นได้อยู่แล้วรวมถึงสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลบางตัวจะยังทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกหรือเป็นอาหารของแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ทำให้แบคทีเรียชนิดดีในลำไส้เพิ่มจำนวนมากขึ้นได้ด้วยครับสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่ไม่ใส่ทั้งน้ำตาลแล้วก็ไม่ใส่ทั้งสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลลงในอาหารเลยเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเราจะกินแบบนั้นมันก็ไม่อร่อยใช่ไหมครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะเลือกได้เราก็ควรจะพิจารณาสารให้ความหวานทดแทนน้ำตาลมากกว่าที่จะกินน้ำตาลปกติลงไปนะครับแต่เราก็ต้องบอกก่อนครับว่าในแต่ละอย่างเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงของมันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสารให้ความหวานที่หมอแนะนำก็คือในกลุ่มของน้ำตาลหล่อฮังก้วย ซึ่งมันเป็นสารให้ความหวานโดยธรรมชาติ เพราะฉะนั้นแล้วผลข้างเคียงก็จะค่อนข้างต่ำและยังไม่เคยได้รับการพิสูจน์ว่าก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายครับผมทั้งน้ำตาลแล้วก็สารให้ความหวานทดแทนน้ำตาล ก็มีทั้งประโยชน์แล้วก็มีทั้งโทษในตัวมันเอง เพราะนั้นแล้วการรับประทานในปริมาณที่พอเหมาะ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ